สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่องเสี่ยแบงค์ล็อกเวนซิ่งนะครับผม นี่ ครับผม วันนี้พามาชมการผสมเทียม ควายนะครับผมตัวนี้ ก่อนหน้านี้ควายตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ คลอดมาแล้วตัวหนึ่งครับผม คือเราผสมเป็นไอ ปานสุรินนะครับ นี่พ่อก็เป็นปานสุรินคือคลอดมาแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้กำลัง ได้ที่แล้วครับตัวนี้ครับผมดี นี่ได้ที่เลยวันนี้ครับผมได้ให้หมอ มาผสมครับวันนี้จะผสมเป็นตัวนี้ครับ เนี่ยครับผมเก้าเจริญเนี่ยครับผม ตัวนี้เลยเก้าเจริญเนี่ยครับผม อันนี้คือเอาเข้าซองเรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่จะ ผสมเทียมแล้วนะครับ นี่ ก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายให้ดูครับ นี่ อันนี้ลูกมันนะครับ <laughs> ลูกตัวแรกตัวนี้ ครับผมอันนี้ก็เรากำลังผสมเทียม รอบสองครับผมครั้งที่สองแล้ว ครับผม ตัวแรก ครับผม จับหางเนาะ นะครับนี่หมอกำลัง ทำการผสมเทียมแล้วนะครับผม นี่ ครับผม ดูใกล้ๆเลยครับ มันมีอาการเมื่อวานครับ อาการ เมื่อวานวันนี้หมอบอกว่าเช้านี้คือ เวลาผสมพอดีครับผมก็เลยเรียกหมอมาครับผม อันนี้คือ เข็มที่หนึ่งนะครับ อันนี้ผสมครั้งที่หนึ่งคือหมอเขาบอกว่า มีซ่อมให้หนึ่งครั้งนะครับถ้าไม่ติดหมอก็จะมาซ่อมให้นะครับ หมออันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
2,000 ครับ
2,000ซ่อมครั้งหนึ่งเนาะครับผม นี่ ผมทำการผสมเทียมเรียบร้อย ครับผม ตัวนี้ชื่อดาวเรืองครับตัวนี้เราตั้งชื่อไว้ดาวเรืองตัวนี้ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ครับผม นี่ผสมเทียม ต้องชำนาญเนาะหมอเนาะ
ครับ ใช้ความชำนาญ
<laughs> ครับผม ต้องเรียกหมอมาผสมเทียมนะครับ ไม่ใช่ใครจะทำ เองง่ายๆนะครับ ไม่งั้นผมซื้อน้ำเชื้อมาทำเองแล้วครับ <laughs> ไอ้หมอก็ชำนาญครับผม นี่ ลูกตัวนี้ก็หมอนี่แหละครับเป็นคนผสมเทียมครับเนี่ย ครับผมลูกแรก อันนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมหมอ
ครับเดี๋ยวผมล้างน้ำ
เรียบร้อย ล้างนิดนึง ขอให้ไม่ต้องซ่อมเนาะหมอเนาะ
ครับ
ทีเดียวเลยติดเลย
ครับเดี๋ยวทีเดียวเลย
ครับผม <laughs> ครับผมนี่ โอเค เรียบร้อย เนี่ยครับถือว่าผสมเทียมเสร็จเรียบร้อยครับผม
ดาวเรือง
เนี่ยครับหมอกำลังเขียนนะครับผม นี่วันที่ผสมอะไรเนี่ยครับ เก็บปุยฟาร์มชื่อดาวเรือง วันนี้วันที่11 กุมภาพันธ์ 65นะครับผม ควายนี่มันกี่เดือนนะครับ
10 เดือน
10 เดือนเนาะ
10 เดือน 10 วันครับคร่าวๆ
อ๋อ10 เดือน 10 วัน
ราคาไม่ค่อยมีรายงาน
หมอเดี๋ยว ขออันนี้หมออยู่ที่ไหนครับเนี่ยเดี๋ยว
อยู่โคกโบสถ์ครับโคกโบสถ์
โคกโบสถ์อำเภอ
ขึ้นจากเสร็จตรงรักครับ
อ๋อพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ ครับผม
นายนิรุต
ครับผม
วนมา
ครับผม
ครับผมหมอเดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อหน่อย
ครับ082ครับ
ครับผม
058
058
0129ครับผม
ครับผมชื่อหมออะไรครับ
หมอดำครับหมอดำ
หมอดำเนาะโอเค
ครับอยู่โคกโบสถ์
โคกโบสถ์พนมดงรักครับผม
พนมดงรัก ครับ
นี่เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ หน้าจอให้นะครับผมนี่ โอเคถ้าสนใจติดต่อได้ครับตัวนี้อันนี้ผสม9เจริญนะครับนี่ใบคุณหมอเขียนไว้ให้เรียบร้อย นะครับผม นี่วันที่ผสม 11 กุมภาพันธ์ 65นะครับผมกำหนดคลอด 19 มกราคม 65ครับผมแต่เราก็ต้องมาลุ้น ครับผมก็คือถ้าไม่ติดหมอเขาจะซ่อมให้ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งโอเคมารอลุ้นกัน โอเค วันนี้ได้มาผสม9เจริญเนาะวันนี้ครับผมยังไงขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ ครับผมโอเคช่องเสี่ยแบงค์ ขอบคุณครับสวัสดีครับ